หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เล่าตอนเทวดานิมิตเจ้าอาวาสวันแรกบิณฑบาตและอุบายการสอนคนดื้อค่ะ ไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
นะว่าวันนี้ขอลัดตัดทางเข้าวัดท่าทรง ก่อนที่จะมาวัดท่าทรงเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบขอโทษ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยแปด ตอนนั้นอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า เพราะตั้งใจไปช่วยพระครูวิชาญชัยคุณ สองปี แล้วก่อนที่จะไปอยู่วัดปากคลองมะขามเฒ่าก็อยู่ที่วัดโพสีเจริญจังหวัดชัยนาทก่อน ที่วัดโพสีเจริญและวัดวัดภาวนาเจริญอะไรก็ไม่ทราบ เรียกว่าอยู่หลังจังหวัดชัยนาท ที่ตรงนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เวลานั้นราคาที่ดินไร่ละประมาณหนึ่งพันบาท ก็คิดในใจว่ามีทุ่งอยู่สองด้าน ด้านทิศตะวันออกของวัดกับด้านทิศตะวันตก ถ้ามีโอกาสจะพึงทำ ก็จะสร้างวัดนั้นให้เจริญรุ่งเรือง แต่โอกาสก็ไม่มีบรรดาท่านทั้งหลายท่านี้เพราะอะไรเพราะว่า ท่านเจ้าของที่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ของนา คือเจ้าของวัด เกรงว่าคนอื่นจะดีกว่า ในประการที่สอง ท่านเจริญกรรมฐานแบบเบสิก ไอ้คำว่าเบสิกอาตมาก็ไม่ทราบเหมือนกันมันเป็นยังไงเขาบอกว่าแบบสมัยใหม่ แต่อาตมาเจริญกรรมฐานในสายกรรมฐานสี่สิบมาก่อนกับมหาสติปัฏฐานสูตร ก็เลยท่านคิดว่าเป็นกรรมฐานคนละทาง ท่านก็มีความเห็นไม่ตรงกันคิดว่าท่านเลยคิดว่าเราจะมาทำลายความดีของท่าน ในที่สุด ก็เบื่อเขาพูดตามความเป็นจริง ก็คิดว่าพระที่ถ้าห่มจีวรกลัก จะต้องเป็นพระดี เพราะว่าจีวรสีกลักเป็นจีวรของพระธุสีของพระธุดงค์ พระธุดงค์ไม่เป็นจีวรดีและมิฉะนั้นบรรดาพระที่ห่มจีวรกลักก็เป็นพระเจริญกรรมฐาน พระที่เจริญกรรมฐานนี้อย่างน้อยที่สุดหนึ่งต้องมีพรหมวิหารสี่ สองละอคติสี่ สามทรงศีลบริสุทธิ์ สี่ระงับนิวรณ์ ห้าทรงฌาน หกใช้ปัญญาพิจารณาวิปัสสนาญาณ อย่างนี้เป็นต้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีอารมณ์บังพระนิพพานเป็นอารมณ์ เอาติดจิตเข้าตัดสังโยชน์สิบประการ จะได้หรือไม่ได้ก็ช่างแต่พยายามตัดพยายามลด พยายามเตือนใจว่าของทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นอกิเลส เราไม่ควรจะคบหาสมาคม แต่ถ้าเมื่อแต่ว่าท่านไม่เห็นด้วยก็มีความจำเป็นอยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะว่าท่านไม่ปฏิบัติเป็นแต่เพียงท่านมีแต่สีอย่างเดียว เอาแต่สีกลัดอย่างเดียวแต่ใจไม่ได้กลัดไปด้วย เมื่อขณะที่เข้าไปอยู่ใหม่ๆก็มีเรื่องแปลกอย่างหนึ่ง คือวัดนี้อยู่หลังตลาดจังหวัดชัยนาท แต่ว่าการบิณฑบาตของพระไม่พอฉัน คือพอฉันแต่เวลาเช้า เวลาตอนกลางวันต้องหุงข้าวกิน ทำอาหารเสริม ก็รู้สึกสลดใจก็มีความรู้สึกว่าเราอยู่กรุงเทพ ถ้าต้องหุงอาหารกินในเวลาสงครามก็ไม่ใช่ของแปลกเลิกสงครามแล้วก็ไม่ต้องหุงกินเพราะว่ามีคนถวายพอ ถ้าพระบ้านนอกแล้วอยู่อยู่หลังตลาดด้วยต้องหุงอาหารกินแบบนี้ก็หนักใจ เมื่อมาพักอยู่ได้สองสามวันก็รับอาสาว่าจะขอไปบิณฑบาตด้วย ก็เป็นการบิณฑบาตของวัดนั้นมีสองสายคือสายใต้กับสายเหนือ คือสายเหนือคือตลาดเทศบาลนั่นก็สายใต้ ตอนแรกก็ไปตลาดสายใต้ก่อน ในตอนแรกวันแรกจริงๆไปเด็กชายมีเด็กชื่อวินโตชื่อนายเย็น เด็กที่เรียนหนังสือที่จังหวัดชัยนาทเวลานี้ทราบว่าทำงานอยู่ที่ ทำงานอยู่ ที่เขื่อนชัยนาท เมื่อไปวันแรก ตามธรรมดาเขาเป็นโตสองเถาไม่เต็ม ไปวันแรกปรากฏว่าเป็นโตสองเถาเต็มล้น แกงจืดต้องปนกับแกงจืดแกงแกงแกงเผ็ดต้องปนแกงเผ็ด อย่างนั้นยังไม่พอยังต้องขอยืมปิ่นโตเข้ามาอีกหนึ่งเถาเต็ม วันที่สองเลยให้เด็กนำปิ่นโตไปใส่ไปเสียสี่เถา ปรากฏว่าปิ่นโตสี่เถาก็เต็มอีก ล้นอีก วันที่สามให้เด็กนำปิ่นโตไปหกเถาเด็กเพิ่มเด็กเอาถือคนละสองเถา เป็นว่าวันที่สามปิ่นโตหกเถาก็ยังล้นอีก ต้องเขายืมเข้ามาอีกทั้งนี้เพราะอะไรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ท่านถามว่าเป็นอานุภาพอะไรก็ต้องขอตอบว่าอานุภาพของพุทธานุภาพ คืออานุภาพของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์นั่นเอง แต่ว่าไม่ใช่อาตมาเป็นพระอริยสงฆ์จะเข้าใจผิด บางคนมาเรียกว่ามาเรียกว่าท่านเป็นพระอริยเจ้าบ้างท่านเป็นพระอรหันต์บ้างท่านเป็นพระโสดาบ้างสกิทาคาบ้างอนาคาบ้าง อันนี้ไม่ถูกทั้งหมด แต่พระบางองค์ก็พยากรณ์ว่ามหาวีระไม่ใช่พระอริยเจ้า เป็นพระผู้ทรงฌานก็ไม่ถูกอีก ที่ตอบว่าไม่ถูกเพราะอะไรก็เพราะว่าอาตมาไม่มีเคยไม่เคยมีความรู้สึก ว่าหนึ่งเป็นพระผู้ทรงฌานไม่เคยมีความรู้สึก ประการที่สองเป็นพระอริยเจ้าอริยเจ้าชั้นใดชั้นหนึ่งก็ตามไม่มีความรู้สึก มีความรู้สึกแต่เพียงว่าเราก็คือสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คอยนั่งแคะบารมีสิบประการ ก็แคะสังโยชน์สิบประการว่ามันจะครบหรือไม่ครบเท่านั้นเอง ฉะนั้นท่านทั้งหลายที่มีความเข้าใจต่างๆนั้นผิดหมด เขากล่าวตามความเป็นจริง แต่ว่าการไปไปบิณฑบาตเมื่อไปบิณฑบาตสายใต้ได้เจ็ดวัน ก็ปรากฏตลาดสายเหนือขอไปบิณฑบาตบ้าง ก็ไปบิณฑบาตสายเหนือเจ็ดวันก็มีสภาพตามเดิม คือได้กับข้าวจากสายใต้เจ็ดเถา ได้กับข้าวจากสายเหนืออีกเจ็ดเถา เป็นว่าได้เป็นโตมากินวันละสิบสี่เถา ต่อมาช่วงกลางไม่บิณฑบาตเขาขอร้องบอกขอมาบิณฑบาตตอนกลางบ้าง เมื่อไปสายเหนือก็ผ่านตอนกลางเข้าวัดได้อีกสองเถา เป็นว่าได้เป็นโตสิบหกเถาต่อหนึ่งวันพระเหลือกินเหลือใช้ ในที่จังหวัดชัยนาทก็มีโรงเรียนมัธยมชายโรงเรียนมัธยมหญิง แล้วก็มีโรงเรียนราษฎร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กนักเรียนหญิงชอบดูหมอดูมาก ไปขั้นแรกเธอมาหาก็มาถามเรื่องหมอดู ก็คิดในใจว่าเด็กพวกนี้ เราต้องหาทางให้เรียนดีให้ได้ เมื่อถามครูบาอาจารย์ถามว่าปีหนึ่ง นักเรียนสอบได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม มีพระท่านหนึ่งที่ปลัดเจือ เคยเป็นปลัดอำเภอมาท่านบอกว่า อย่างเก่งก็หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่อย่างนั้นก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เด็กตกมาก ก็เลยมาคิดในใจว่าในเมื่อเด็กมาก็ดีแล้วต้องหาทาง หาทางให้เด็กเรียนให้ดีให้ได้ ทางที่ให้เด็กเรียนดีก็มีทางเดียวคือหมอดู หมอดูก็ใช้การดูจริงๆไม่ลงเลข ถ้าลงเลขเขาต้องเรียกว่าหมอเลขไม่ใช่หมอดู อย่างนี้เราเรียกกันว่าหมอดูจริงๆคือเมื่อเธอมาถามว่าปีนี้จะสอบได้ไหม ก็มองหน้าเธอนิดหนึ่ง แล้วก็ตอบว่าปีนี้สอบได้ เธอถามว่า แล้วการศึกษาของเธอไม่ดีจะทำยังไง ที่ตรงนี้ต้องหลอกเด็ก หลับตานิดหนึ่งแล้วก็ลืมตา เมื่อการศึกความจริงการศึกษาของเธอนั้นดี มันสมองก็ดีปัญญาก็ดีมาก สติสัมปชัญญะก็ดีมากแต่ถ้าว่าดูหนังสือน้อยไปหน่อย ให้ประการหนึ่งนอนดึกไปนิดหนึ่ง อีกประการหนึ่งก็คือชอบเที่ยวคือคืนวันอาทิตย์ ฉะนั้นหากว่าจะเรียนหนังสือให้ดี จะสอบให้ได้ไม่พลาดพลั้ง จะได้ทุกปีก็คือหนึ่งอย่านอนดึก ตั้งใจดูหนังสือช้าๆด้วยความเต็มใจตั้งใจจำ อย่านอนให้ดึกถ้ารู้สึกว่าง่วงให้เลิกดูหนังสือเสียแล้วก็นอนหลับไป ที่ประการที่สองคืนวันเสาร์เป็นวันหยุดเที่ยวได้ แต่คืนวันอาทิตย์จงอย่าเที่ยวก็จะอดนอน แล้วก็ประการที่สามการเคารพบิดามารดามีความสำคัญ เคารพครูบาอาจารย์มีความสำคัญ ถ้าทำอย่างนี้แล้วก็หลวงพ่อช่วยได้ ถ้าเธอถามว่าถ้าก่อนจะสอบจะมารับน้ำมนต์ได้ไหมก็บอกว่าได้พรมน้ำมนต์ให้ได้ เด็กที่พรมน้ำมนต์ทุกคนรับรองว่าต้องสอบได้ แล้วจึงให้คาถาของพระอินทร์ไว้ทุกคน ที่พระพุทธที่พระพุทธรูปวัดประยุรวงศ์ท่านบอกว่าตอนนั้นอยู่วัดประยุรวงศ์ ย้ายมาจากวัดนงคารามมาอยู่วัดประยุรวงศ์เรียนเรียนสี่ประโยค นอนอยู่ในแม่พระอุโบสถระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง นอนฝันไปว่ามีพระประธานท่านลงมาจากแท่น ท่านบอกคาถาให้บอกว่าปีนี้ครูสอนได้ภาคเดียว ความจริงเขาเรียนกันสามภาค ครูสอนได้ภาคเดียวระเบิดลงวัด ก็ปรากฏว่าครูเหาะออกจากวัด หนีไปเลย ก็เรียนแค่ภาคเดียว ท่านก็บอกว่าปีนี้เขาจะออกภาคสามมงคลมงคลทีปทีมงคลทีมณี เขาจะออกภาคสามท่านก็เลยบอกคาถาให้ ว่าศาสเนโตเทวินโททิพจักของวิโสธายิ ท่านบอกว่าเวลาที่ข้อสอบออกมา ให้อ่านดูข้อสอบว่าแปลได้ไหมตอบได้ไหม ท่านคิดว่าแปลไม่ได้ตอบไม่ได้ให้คว่ำกระดาษข้อสอบลงแล้วก็นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระอินทร์ ว่าคาถาบทที่สามจบแล้วหงายกระดาษขึ้นมา แล้วก็ดูข้อสอบว่าตอบได้หมดไหมถ้าตอบได้ไม่ได้หมดคว่ำกระดาษไปใหม่ ถ้าไงก็ว่าคาถาบทนี้เจ็ดจบ ถ้าไงก็ได้ขึ้นมา ถ้าคราวนี้ไม่ต้องดูแล้วให้ตอบตามความรู้สึก ผลก็เป็นไปตามนั้นจริงๆก็ปรากฏว่าเวลาเขาสอบออกภาคสามจริงๆพระที่สอบปีนั้นเหงื่อแตกไปตามๆกัน จะมีพระองค์หนึ่งท่านเห็นเป่ายานัดแต่บอกขอผมเป่าขอยานัดผมหน่อยครับความจริงผมไม่ติด แต่ความจริงการสอบบาลีกรรมการก็เคร่งครัดมาก เขานั่งตาสี่ด้านถ้ามองหน้าไปพูดกันไปคุยกันแล้วส่งกระดาษให้กันเขาเอาเป็นตก ตอนนั้นสอบที่วัดบวรวัดบวร ที่ไหนก็เหมือนกัน แต่ว่าก็ค่อยเลยค่อยๆส่งยานัดให้ท่านจำเรียงดูเห็นนั่นเหงื่อแตกพลั่ก ท่านบอกว่าผมไม่รู้เรื่องเลยครับก็บอกไม่เป็นไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเขียนตามเรื่องของผมอย่าเพิ่งเขียนก็เขียนไปสิบห้านาที แล้วก็นำไปส่ง เมื่อนำไปส่งปรากฏว่าหัวหน้าคณะกรรมการหัวหน้าชั้น ได้แก่สมเด็จพุทธาจารย์วัด วัดอรุณ เวลานั้นเป็นเจ้าคุณศักยมุนี เจ้าคุณชั้นสามัญ เวลาก็ให้จริงๆสี่ชั่วโมงแต่เขียนสิบห้านาทีท่านก็แปลกใจก็คิดว่าท่านก็คิดว่าคงทำไม่ได้ เขียนส่งเด็จมาให้ท่านบอกอย่าเพิ่งไปเลย เอากลับไปเขียนใหม่ ไม่เป็นไรแล้วผมเป็นหัวหน้าห้อง ผมไม่ถือเป็นความผิดเขาบอกไม่เป็นไรครับผมถือบทความสามารถของแค่นี้ ท่านก็ชวนท่านก็ชวนกินน้ำร้อนก่อน ชวนฉันน้ำร้อนนิดหน่อยท่านบอกเข้าเข้าไปเข้าเข้าห้องใหม่ที่ไปดูใหม่จะไปท่านไม่เรียบร้อยเวลาเหลือเยอะแยะอีกตั้งอีกตั้งสามชั่วโมงกว่า ก็บอกว่าผมทำได้แค่นี้แหละครับไปนั่งอีกก็นั่งเสียเวลาเปล่า ก็เลยท่านก็เลยขอจดชื่อฉายาและก็วัด คณะไว้ ก็ไม่ทราบว่าท่านจะจดเพื่ออะไรคิดว่าอาจจะเอาตกก็ได้ แต่เมื่อปรากฏว่าผลการสอบปรากฏเขาประกาศประกาศขึ้นมาปรากฏว่าปีนั้นได้คะแนนเอก คำว่าคะแนนเอกหมายความไม่ผิดสักศัพท์เลยแปลได้ทั้งหมด วิชาอื่นก็ได้ดีทั้งหมด จะต้องใช้ทุกวิชาเหมือนกัน แต่ในคาถาบทนี้จึงให้เด็กนักเรียนหญิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ไปส่วนใหญ่ก็เป็นนักเรียนหญิงนักเรียนชายไม่ก็จะมี เป็นนั้นว่าเวลาทักพักเวลาเที่ยงเธอก็ไปกันนั่งกันเต็มกุฏิไอ้กุฏิก็เล็กเป็นกุฏิเล็กๆบางทีนั่งก็ไม่ไหวก็ไปนั่งข้างล่างไม่ได้เวลาเธอก็กลับ ให้คาถาบทนี้ไปทุกคนก็ไปท่องจำเพราะว่าเวลาที่ก่อนจะดูหนังสือ ให้ไหว้พระนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน นึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์นึกถึงบิดามารดาความดีของท่าน นึกถึงนึกถึงครูบาอาจารย์ แล้วนึกถึงพระอินทร์เจ้าของคาถา แล้วก็ดูหนังสือเมื่อว่าสักหนึ่งจบ เมื่อจะเลิกจากอ่านหนังสือก็ว่าอีกหนึ่งจบ วันแรกๆมันก็อาจจะจำไม่ได้ แต่วันต่อไปมันอาจจะคล่องตัวขึ้นมาเองเธอก็ทำตามนั้น เวลาจะสอบจริงๆทุกคนก็มากันเกือบทั้งโรงเรียนยกทัพกันมาเลย ถนนขาวพรึบด้วยเสื้อของเรียนหญิง ต้องตั้งอยู่มุมกุฏิให้เธออยู่ข้างล่างเธอพรมน้ำมนต์ให้ เพราะว่าทุกคนต้องสอบไล่ได้ไม่มีใครสอบไล่ตก กำลังใจเธอก็มี ในที่สุดปีนั้นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเรียนไม่ตกเลยสักคน แต่ว่าตอนกลางๆปีนะอาจารย์ใหญ่ที่เป็นสตรีเนี่ย ได้ข่าวมาจากคนอื่นบอกว่าเขาเห็นว่านักเรียนมาที่วัดเกรงว่าจะมาติดไสยศาสตร์ แต่คนที่เขารับฟังเขามีความเขาเคยมาเขาบอกไม่ใช่ไสยศาสตร์พระมาจากกรุงเทพ มาแนะนำในการเรียนให้สังเกตการเรียนของนักเรียนให้ดี ว่าปีนี้นักเรียนจะเรียนดีกว่าปีก่อนๆอาจารย์ใหญ่ก็สังเกตแล้วก็สงสัย ในเมื่อนักเรียนสอบได้จริงๆอาจารย์ใหญ่ก็เลยมามั่งตอนนี้พอปีที่สอง ก็ปรากฏว่าไม่มาแต่นักเรียนแล้วครูเคยก็มาด้วย ครูบางคนก็จะสอบเลื่อนขั้นก็ครูก็มาเหมือนกัน เป็นว่าในเมื่อนักเรียนเข้ามาเข้ามามาก ทีนี้ไอ้ความดีของเธอหนึ่ง นอนไม่ดึก สองขยันดูหนังสือสามไม่เที่ยวไม่ไม่เตะ สี่กลับบ้านมีความเคารพบิดามารดา กลายเป็นคนว่านอนสอนง่ายตามภาษาโบราณพ่อแม่ก็แปลกใจ บรรดาพ่อแม่ทั้งหลายก็เลยพากันมาทำบุญที่วัดนี้ ถ้าบางคนก็บอกว่าท่านฉันยกให้เลยเคี่ยนได้ตีได้ตามชอบใจถ้าไม่พอใจถ้าถ้าเธอทำผิด บอกเอาแค่ยกให้ก็แล้วกัน ยกให้เป็นลูกเป็นอย่างอื่นไม่รับ <coughs> ความมากเลยการรับไม่ไหว เป็นว่า ไม่มีหน้าที่ต้องเคี่ยนต้องตีว่าเพราะว่าทุกคนเป็นคนว่านอนสอนง่ายอยู่แล้วเป็นคนดีอยู่แล้ว ก็รวมความว่าปีต่อๆมาทุกปีนักเรียนไม่มีใครสอบตกถือได้แบบตามนั้นก็ได้แก่ผลว่า พ่อแม่ทั้งหลายมาบอกให้ฟังว่าท่านพูดไปยังไงมันฟังหมดมันเชื่อหมด เวลาฉันเลี้ยงมันมาฉันสอนมันไม่มันไม่ยอมรับฟังมันไม่ยอมเชื่อ ทำเรื่องอะไรเรา ก็บอกว่าเวลาบางทีจะชวนไปเที่ยวเวลากลางคืนบอกไม่ไปหรอกหลวงพ่อห้าม หลวงพ่อห้ามเที่ยวกลางคืนหลวงพ่อห้ามนอนดึก ให้เที่ยวได้เฉพาะคืนวันเสาร์ให้ห้ามกลับดึก คืนวันอาทิตย์ห้ามเที่ยว อาทิตย์หนึ่งให้เที่ยวได้คืนเดียวคือคืนวันเสาร์แต่ดึกไม่ได้ หลวงพ่อบอกว่าให้ขยันดูหนังสือเธอก็ดูหนังสือพ่อแม่ก็เลยชอบใจ มันในเมื่อพ่อแม่ชอบใจก็มาทำบุญกติวัดศาลาน่ะล้นศาลา ศาลาที่มีคนพร่องนั่งไม่กี่คนเป็นคนล้นศาลานอกนอกศาลามามาก และนี่ก็เป็นผลมาจากอะไรบรรดาท่านพุทธบริษัท จะถามว่าอาตมามีคาถามหาเสน่ห์หรือก็ตอบว่าไม่มีแน่ ถ้ามีคาถามหาเสน่ห์ก็บวชอยู่นานไม่ได้ ต้องสึก เพราะคาถามาถ้ามีเสน่ห์จริงๆก็ต้องมีคนรัก เมื่อเขารักเรามาเราก็ต้องรักเขาเป็นของธรรมดา เมื่อรักกันไปรักกันมาก็ต้องออกไปอยู่ด้วยกัน อันนี้เพราะไม่มีคาถามหาเสน่ห์จึงไม่มีคนรัก เขาอาจจะรักเหมือนกันอาจจะรักเหมือนญาติอันนี้มีมาก รักเหมือนญาติรักเหมือนพี่รักเหมือนน้องรักเหมือนกับพี่ป้าน้าอาลูกหลานอย่างนี้มีเยอะ แต่รักแบบต้องการเป็นคู่ครองนั้นไม่เคยมีใครบอก นั่งรอมาตั้งหลายปีให้คนบอกว่าต้องการท่านแบบเป็นเป็นคู่ครองไม่มีใครบอกเลย ถ้ามีคนบอกอย่างนั้นก็คิดเป็นการสงสัยเหมือนกันว่าจะไปกับเขาหรือไม่ไป ก็หนักใจอยู่นิดอยู่ๆก็เธอก็มาชวนไปเฉยๆก็หนักใจเหมือนกันดีไม่ดีเข้าไปอยู่ด้วยกันแล้ว เธอก็บอกว่าต่อจากนี้ไปเธอกลับไปได้ฉันไม่ต้องการเธออีกแล้วก็เจ๊งกันเท่านั้น ก็รวมความว่าคาถามหาเสน่ห์ไม่มี มีคาถาสำคัญอยู่บทเดียวคืออิติปิโส เวลาจะไปบิณฑบาต ตั้งแต่ก้าวแรกหรือก่อนจะก้าวออกเดินทางก็นึกถึงอิติปิโสตลอดบททั้งจบ นึกตลอดไปทั้งเวลตลอดเวลาบิณฑบาต เวลาเขาใส่บาตรก็มีความรู้สึกนึกว่า นึกถึงบารมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ขอจงดลบันดาลให้ท่านผู้มีคุณผู้นี้ที่อุปการะ จงมีความคล่องตัวในความเป็นอยู่ แต่ที่เวลาที่เขามาทำบุญที่วัดก็เหมือนกันเวลาก่อนจะกินข้าว ถวายข้าวพระก่อนแล้วก็นึกถึงอย่างนี้เหมือนกันว่าขอทุกท่านที่มีความเมตตาปราณี จงมีความเป็นอยู่เป็นสุขมีการคล่องตัวในการครองชีพไม่ฝืดเคืองในการครองชีพ ก็เป็นว่าความรู้สึกอย่างนี้ได้ผล ก็มีบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อค้าเป็นช่างสังเกต มาบอกว่าอาการใส่ในการใส่บาตรถวายท่านเอาของมาถวายท่าน ก็มีความเป็นอยู่ของพวกผมมีการคล่องตัวขึ้นมาก อาศัยที่มีคนเคารพนับถือมาก อาศัยเด็กมามากผู้ใหญ่มามาก ตอนนี้ก็เลยไม่เป็นที่ไม่ถูกใจของเจ้าของวัด เรื่องการห่มผ้าสีกลักบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายอันนี้อาตมาไม่ตำหนิ ผ้าสีกรักเป็นสัญลักษณ์ของพระธุดงค์ หรือผ้าสีกรักเป็นเป็นสัญลักษณ์ของพระเจริญกรรมฐาน แต่ว่าจิตใจของเราไม่สามารถทรงพรหมวิหารสี่ได้ และก็ไม่สามารถจะระงับอคติสี่ได้ก็ไม่ควรจะห่มผ้าสีกรัก ห่มผ้าสีเหลืองเหลืองเป็นพระธรรมดาธรรมดาดีกว่า ถ้าการห่มผ้าสีกรักเป็นการแสดงออกถึงพระที่มีคุณพิเศษ แต่ว่าเวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัทรู้สึกว่าห่มกันมาก มันจะเป็นประเพณีไปแล้ว ก็ไม่ว่ากัน นี่พูดกันถึงสัญลักษณ์เดิมนะ ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด ก็ย้ายจากวัด โพธิภาวนาราม โพธิโพสีแล้วไม่ทราบเขาชื่อเพราะไม่ค่อยอ่านเขา ไปวัดปากคลองมะขามเฒ่าบอกท่านพระครูวิชาญชัยคุณว่าจะช่วยอยู่สองปี เวลานั้นพระครูวิชาญชัยคุณก็กำลังเป็นหนี้มีเรื่องมีราวเรื่องการสร้างโรงเรียน ก็มีพระอีกนั่นแหละยุให้ยุให้เจ๊กฟ้อง เพราะยังเป็นหนี้ค่าโรงเรียนอยู่ ก็เลยช่วยกันหาสตางค์โดยการสร้างศรัทธากับบรรดาท่านพุทธบริษัท การสร้างศรัทธาต้องทำยังไง การสร้างศรัทธาเบื้องแรกที่ดีที่สุดก็คือหมอดู เขาเรียกกันว่าหมอจำเป็น และต่อมาในการสร้างโรงเรียนในเงินค่าโรงเรียนก็สลายตัวไป ก็มีในเนียมอยู่ที่ คลองท่าทรงนี่ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งให้เขายืมสตางค์ใช้ เมื่อไปชำระหนี้เขาไปวันนี้หมดไปก็ท่านครูวิชาญก็ค่อยๆหาสตางค์ส่งในเนียมต่อไป อย่างนี้ก็ถือว่าในเนียมก็เป็นคนที่มีความดีช่วยสงเคราะห์วัดเช่นเดียวกัน ในขณะที่อยู่วัดท่าสูงนั้นก็ปรากฏว่า เป็นวันไหว้ครู พระครูวิชาญชัยคุณก็นิมนต์พระไปหลายวัด มีพระอรุณอรุณโนเจ้าวาดวัดท่าสูงไปด้วย ในเมื่อเธอไปพบเข้าเธอก็ชวนให้มาอยู่ที่วัดท่าสูงด้วยมาช่วยกันสร้าง ก็ไม่รับปากเธอ แล้วต่อมามาฉันที่บ้านนายจัน เธอก็นิมนต์อีกครั้งหนึ่งอาตมาก็ไม่รับ แล้วต่อมาไปอาตมาย้ายไปอยู่วัดสะพานเวลานั้นท่านพลอากาศเอกอาทรโรจนวิภาค กับศิริรัตน์โรจนวิภาคปัญญา ถ้าคุณพงษ์ ถ้าคุณ อะไรหรอวะพิมพิมพาพิมพา นั่งอยู่ด้วยกันหลายคนและพันเอกแสวงด้วย ท่านไปขอรับรองว่าจะให้สะดวกทุกอย่าง ขอมาช่วยในการก่อสร้างก็แล้วกัน ในที่สุดที่แรกก็ยังไม่รับปากทีเดียวต่อมาตอนกลางคืน ก็ปรากฏว่าดอดฝันมันครึ่งหลับครึ่งตื่นจะเพิ่งฝันก็ไม่แน่นัก จะมีความรู้สึกเองก็ไม่ใช่ เพราะตอนนั้นยังไม่รู้จักวัดท่าสุง ก็มีความรู้สึกว่ามีพระผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอ้วนใหญ่ แล้วก็ไม่สูงเดินตุตะตุตะตุตะเข้าไปถึง ไปบอกว่าฉันเขาเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่อยู่วัดท่าสุง เป็นคนสร้างวัดท่าสุงคำว่าสร้างนี่หมายความสร้างจากวัดร้าง ใช่ไหมก่อนมีการรบราฆ่าฟันกันแล้วก็วัดก็สลายตัวไป เป็นวัดร้างท่านธุดงค์มาพบมาถึงเข้าก็มีชาวบ้านเขาขอให้อยู่ที่วัดนั้นก็เลยสร้างขึ้นเป็นหลังแรก ชาวบ้านช่วยสร้างเป็นกุฏิเก้าห้อง เก้าห้องนี่ก็ไม้ดีมาก วันนี้เราเที่ยงไปก่อน ท่านก็เลยบอกว่าเธอไปเคยเป็นน้องของฉัน เธอเคยทำวัดนี้ให้เจริญรุ่งเรืองมาแล้วสองสมัยในชาติก่อนๆสมัยไหนบ้างก็ไม่ขอบอก สมัยนี้ขอมาช่วยอีกครั้งหนึ่งเพราะมันจะหมดแล้วจะไม่มีอะไรเหลือแล้วไปช่วยให้เจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งถามว่าเจริญขนาดไหน ท่านบอกขนาดนี้ท่านทำแบบให้ดูทำภาพไปดู ภาพไปดูก็ปรากฏก็เหมือนภาพวัดปัจจุบันนี้เอง ก็ถามได้ว่าผมจะเอาเงินที่ไหนมาสร้างครับ เวลานี้ตัวเองก็ยังจะเอาไม่เคยรอด ถ้าบอกว่าถ้าเราช่วยกันให้อย่างหนึ่งผมจะช่วย ถ้าผมจะนิมนต์พระจะเชิญเทวดาจะเชิญผมจะใครจะใครก็ตามช่วยกันทั้งหมด ให้เจริญรุ่งเรืองตามภาพนี้ให้ได้ ในที่สุดก็รับปากท่านเมื่อรับปากท่านก็มาดูวัด วันที่มาดูวัด ศิริรัตน์ พัญญาพลอากาศเอก อาทรโรจนวิภาคมาด้วย ก็มีใครเข้ามาเจ๊เฮียมาด้วยวันนั้นก็อัศจรรย์ใจ ฉันเข้าเพลเสร็จหลังจากเที่ยงแล้วก็ปรากฏมีฝนตกแดดกำลังออกจัดแดดไม่ลง แดดไม่ไม่สลัว ไอ้ฝนตกไม่มีแต่ฝนมันมีลูกเห็บก้อนโตกว่าหัวมือ ต่อมาเต็มเกลื่อนบริเวณวัดเรียกว่าทั้งวัดเต็มเกลื่อนซ้อนกันเลย ก็ก็ก็เรียกว่าก่อนที่จะเข้ามาถึงก็อธิษฐานก่อนว่าถ้าหากที่นี่ควรจะมาอยู่ ก็ขอมีอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งให้ปรากฏก็ปรากฏตามนั้น ก็เป็นว่าหลังจากนั้นมาก็รับปากว่าจะมาช่วยมาดูสภาพของวัดก็คือหนึ่งมีกุฏิเจ้าวาดที่อยู่ได้อยู่หลังเดียว มีกุฏิอยู่หนึ่งหลังคนเดินมาตามทางก็มองเห็นเพราะฝาโปร่ง นกบินมาก็มองเห็นเพราะหลังคาโปร่ง นอกจากนั้นก็ไม่หอสวดมนต์เย้จะพับฐาน ศาลาก็โยจะล้ม วิหารก็หลังคาผลุ โบสถ์ก็จะพัง ไม่มีอะไรจะดีเลยมีสภาพอย่างเดียวกับวัดร้างอย่างที่พลอากาศตรีมนนชมพูทิพย์เขียนน่าไม่ผิด เธอเขียนตามความเป็นจริง แต่ถ้าว่าในฐานะที่พระท่านเป็นผีท่านไปรับ ถ้าไปชวนมาก็ยอมรับมาอรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า เวลานี้ก็ขอหยุดก่อนตอนนี้เพราะหมดเวลา ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี